สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้นะครับมีงานเข้ามานะครับ มีลูกค้าเข้ามาหนึ่งรายนะครับ ก็จะเป็นเกม Rockman Dash ภาคหนึ่งนะครับ นะอ่าเดี๋ยวผมเปิดลองเลยนะ ก็นะครับเนี่ยลูกค้าก็ไม่ได้ใช้โค้ดเข้ามาอีกแล้วนะครับ นะ ก็ ลูกค้าจ่ายเต็มอีกแล้ว ลูกค้าจ่าย ค่าของหกสิบสี่บวกค่าส่งสามสิบแปดลูกค้าจ่ายชำระเงินร้อย ร้อยสองบาทนะครับ ลูกค้าจ่ายค่าส่งนะ ก็เป็นต่างจังหวัดสามสิบแปดบาทนะครับอยู่ต่างจังหวัด ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือร้านผมจะเข้าร่วม เป็นร้านใช้โค้ดส่งฟรีได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอไปดูหน้าร้านเนี่ยเนี่ยมันจะมีป้ายเขียวขึ้นส่งฟรีใช้ได้นะครับ นะมันจะขึ้นอยู่เนี่ย เดี๋ยวเลยตะกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วแล้วแล้วหน้าร้านเนี่ยถ้าถ้าถ้าลูกค้าดูจากมือถือเนี่ยเนี่ยมันมีให้กดเก็บด้วย
大海原の中に
นะ คือเหมือนกันเนี่ยเก็บแล้วก็ใช้ได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
美意識のように浮かぶ島々。
อันนี้พอดีผมยังไม่ได้เก็บโค้ดวันนี้ไงมันก็เลยเนี่ย
人々は豊かとまではいかないが、
เห็นไหมมันขึ้นขึ้นขึ้นอยู่หน้าแรกของไอ้หน้าสินค้าเลยอ่ะ
平和で幸せな生活を。
นะถ้าดูจากมือถือแต่ถ้าดูจากในคอมมันจะไม่ขึ้น
そんな人々の生活を支えているのは、
นะ หรือไม่ก็วิธีเก็บ
海や大地の奥底に眠る
โค้ดส่งฟรีอีกวิธีหนึ่งก็คือเนี่ย
巨大文明の化石を掘削し、
นะครับเข้าหน้าแรกของแอปนะครับกดรูปลบเขียวเนี่ย
エネルギーや様々な物資を得ることを仕事にしている
มันจะมีโค้ดประจำวันนี่เนี่ยเนี่ย เนี่ยในตะกี้ผมกดละ
ディグアウターと呼ばれる存在。
ไม่งั้นมันจะมันจะมันไม่ไม่เก็บนะตัวเนี้ย เนี่ยมัน
彼らのおかげで、
มันขั้นต่ำสี่สิบเก้า
たくましながらも人々は暮らしていける
เห็นนะมันสะดวกกันได้เดี๋ยวนี้มันมีเนี่ยมันมันมีขึ้นหน้าตรงหน้าสินค้าเลยนะครับแล้วก็ใช้โค้ดส่งฟรีมา
生活の糧を得るために行われていた
นะ ลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียค่าส่งสามสิบแปด
ディグアウトであった。
นะเพราะผมร้านผมเข้าร่วมแต่ทีนี้ที่บอกเข้าร่วมแล้ว
いつしか彼らのある伝説がささやかれたよう
มันจะเสีย ค่าธรรมเนียมอยู่ประมาณสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ค่อนข้างสูงนะ
大いなる遺産の
ก็เนี่ยอย่างที่บอกเวลาหกสิบสี่บาทเนี่ย
この大いなる遺産が手に
ผมจะโดนหักค่าธรรมเนียมไปเก้าบาทนะครับ
人々はもう
นะ
エネルギー不足に悩まずに生活できるという。
หกสิบสี่บาทโดนหักเก้าบาท ครับ แล้วก็
この大いなる遺産を手に
ลูกค้าสั่งแผ่นเดียว นะครับผมก็จะใส่กล่องไอ้พัสดุใบหนึ่งให้นะครับก็ไปซื้อใบละห้าบาทนะครับแพ็คส่ง
飛空船を借り、多くのディグアウター、島から島へ
นะครับเนี่ยถ้าผมได้ค่าสินค้าอยู่ห้าสิบบาท
遺産の眠った先を求めて冒険の旅を
นะครับซึ่งมันก็ตรงตามที่ผมต้องการนะก็คือผมต้องการถ้าขายทั่วๆไปอยู่แล้ว
人々に自慢の友、
นะไม่ได้มา
支配の欲、
มาขายแบบในในพวกช้อปปิ้งอีคอมเมิร์ซอะไรอย่างเงี้ยนะ
飛空船とともに様々な思いを大空に航行した。
ก็คือขายขายขายหน้าร้านตัวเองอะไรเงี้ยมันก็จะแผ่นละห้าสิบบาทอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันก็จะพอดี
これは
นะ
そんな時代の話である。
แต่ทีนี้ที่บอกค่าธรรมเนียมเก้าบาทเนี่ยคือลูกค้าไม่ว่าจะใช้โค้ดหรือไม่ใช้โค้ดมันก็จะโดนหักเก้าบาทอยู่อย่างเงี้ยนะครับ นะเนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็คือตัวอย่างลูกค้าที่ไม่ได้ใช้โค้ดนะครับมันก็โดนหักเก้าบาทก่อนหน้านี้ก็ลูกค้าที่สั่งแผ่นเดียว มีไหม อ่ะอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้ใช้โค้ดหรือเปล่านะ เนี่ย สั่งมาแผ่นเดียวนะครับอ๋อชำระเงินของลูกค้าอันนี้ลูกค้าใช้ส่งฟรี อ่าทำไมดูไม่ได้วะ ดูได้แล้วมันมันไม่โหลดเนี่ยลูกค้าชำระเงินแค่หกสิบสี่บาทก็คือลูกค้าไม่ ค่าส่งชำระคือศูนย์ก็คือลูกอย่างเงี้ยลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีนะครับก็คือชำระแต่ค่าสินค้าหกสิบสี่บาทมานะฮะแล้วก็แต่อย่างที่บอกเนี่ยก็คือโดนหักอ่ามันอันนี้มันแปดบาทว่ะ นะมันจะถูกลงไปบาทนึง
確認を行い、円滑な行動を心がけるように。
อ๋ออันนี้มันเป็นกรุงเทพลูกค้าอยู่กรุงเทพ
同様、いい感じで決めてくれ。
กรุงเทพถ้ารวมค่าส่งมันก็ยี่สิบแปดบาทไอ้ค่าธรรมเนียมเวลามันคิดอ่ะนะฮะก็อย่างที่บอกเวลาค่าธรรมเนียมเวลามันคิดอ่ะมันมันไม่ว่าลูกค้าจะใช้โค้ดหรือไม่ใช้โค้ดค่าธรรมเนียมมันจะคิด คิดเป็นว่าอ่า ใช้โค้ดหมดเอ่อเป็นเป็นราคาที่ที่แบบว่า ไม่ได้รวมส่วนลดอ่ะนะครับหมดเลย นะ ก็ส่วนลดคือคือมันมัน มันจะมีไอ้เงื่อนไขหนึ่งที่บอกว่าไอ้ส่วนลดของ Shopee จะไม่นำเอามานับรวม นะครับกับค่าไอ้เอามานับรวมไอ้ ไอ้นั่นนะก็คือสมมุติว่าลูกค้าใช้โค้ดลดส่วนลด Shopee สามสิบบาท voucher เออที่มันจะมีเนี่ยลูกค้าใช้โค้ดไอ้ลดสามสิบบาทไอ้ไอ้ลดสามสิบบาทที่ลดลงไปแล้วลูกค้าจ่ายถูกลงแล้วมาคูณหารค่าธรรมเนียมมันก็จะไม่รวมมันจะไม่รวมเงื่อนไขการใช้ส่วนลด voucher ของ Shopee อ่ะนะครับ นะแต่ทีนี้ลูกลูกค้าเป็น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 กรุงเทพแหละรายนี้ เวลามันคูณค่าธรรมเนียมแล้วมันก็เลยคูณน้อยออกมาน้อยออกมาจากต่างจังหวัดนิดนึง นะ ลูกค้ารายนี้ก็เพิ่งสั่งมาช่วงที่ตัดรอบเมื่อวานไปแล้วนะไม่ใช่ว่า ส่งในเมื่อวานนะครับถ้าใครดูเมื่อวานนี้เพิ่งสั่งมา
生きてる。
ก็เลยต้องส่งเป็นวันนี้นะ
あるよ。結構大きい。
เนี่ยเดี๋ยวดูเวลาให้
気をつけて。
ล็อกแมนสั่งมาเมื่อตอนเนี่ย วันสามทุ่มกว่าๆเกือบเกือบสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะก็อย่างที่บอก นะครับมันก็เลยเป็นออเดอร์วันนี้นะ ไม่งั้นเมื่อวานผมอยากจะรวมเข้าไปเหมือนกันที่ที่ว่าเมื่อวานลองคลิปลูกค้าสั่งสิบเอ็ดแผ่นน่ะ นะครับสิบเอ็ดแผ่นแล้วก็ลองคลิปหนึ่งห้าคลิปหนึ่งหกอ่ะนะครับถ้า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 ลูกค้ารายนี้รวมได้เมื่อวานมันก็จะเป็นคลิปละหกแผ่นพอดี นะแต่พอดีลูกค้ารายนี้มันมันมันเลยเวลาตัดรอบไปแล้ว นะ
ロンちゃんうまくいったよ。
なんか安心するの早いみたい。センサーの感度が。
多分 ビー バードね。急いでそこから脱出して。
わかった。何かあったら教えて。よし、行くぞ。
ทำไมผมมันสีแปลกๆใน ในหน้าจอโทรทัศน์มันแบบผมสีน้ำตาลอะ แต่อันนี้มันออกขาวๆมันไม่มันเป็นน้ำน้ำตาลแบบเข้มอะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ย คือในรูปปกมันแทบจะดำเลยอะ แต่พอเนี่ยมาถอดมาถ่ายกล้อง <laughs> มันกลายเป็นสีออกน้ำตาลอ่อน แต่ถ้ามองในในจอมันก็ขาวๆนะ อ๋อมันมีไอ้แมปแมปให้อยู่นี่หว่า
ちょっと待って。すぐ、わ、かん。
กดสี่เหลี่ยมยิง Buster Shot ได้ แล้วก็กด อาร์ สอง อ่ามันจะถามว่าสอนอีกไหมไม่ต้องสอน อาร์ สอง ก็ยิงอ๋อ กด อี หมุน อ๋อเนี่ย อ๋อนี่ตันแล้วนี่เราออกมาจากห้อง เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยถอยก่อน อ๋อระเบิดไปแล้วนี่หว่า มีเพชรให้เก็บเม็ดหนึ่ง โอ้ตะกี้เรียงอยู่เต็มเลยนะฝังอยู่ข้างผนังสามตัวเก็บไปแล้วตัวหนึ่ง ถ้ามันฝังผนังอยู่ยิงไม่ได้เว้ยต้องรอให้มันออกมาก่อน อ่ะออกมาละ อืม เอาตัวนี้ไม่ให้เพชร เอาตัวนี้ให้สองสองสองเม็ดเลย มีเม็ดพลังงานด้วย
そこ、右に曲がってみて。
มันบอกให้ไปทางขวาดูก่อน อลองไปดู โอ้โหมีทางแยกอีก
ロック、そのあたりに扉ない？
อ ทางแยกแล้วยังไงวะ แต่มันเปิดแมปแล้ว
ロック、どこ行くの？そっちじゃないよ。なんか怪しいみたい。引き返した方がいいかも。
กลับก่อนก็ไปตรงที่มันมีจุดก่อน เนี่ย
そこに扉ないかな。
มีห้อง
外へ出るにはその扉を開けないとダメみたい。ちょっと調べてみて。
กดวงกลม อ่าปิด อ๋อ
気をつけて、すぐ前に何かいる。
มาห้องอะไรละ เสียงใครเดินวะ มันมีไอเสียงตัวไอตัวเล็กเดินอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ย อืม เฮ้ยโยนระเบิดมาอีกแล้วไอ้นี่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยได้เม็ดใหญ่ หมดยังหมดแล้ว ห้องไม่มีอะไรเนี่ย อ๋อมันมีประตูไปต่อตรงนี้ ทางไปต่อเหรองั้นผมกลับดีกว่า มันเป็นออกแนว อะไรอ่ะเมเมกะพิเทนเซเลย เป็นเป็นทางแบบเดินอย่างเงี้ยแล้วก็หมุน หมุนหน้าจอเอาเพื่อเพื่อเพื่อเปลี่ยนมุมมองเนี่ยกด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง เนี่ย หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อเปลี่ยนมุมมอง โอ้ย พลังลดอันนี้ถัดตันละ อันนี้แยกแรกนี่หว่าที่เรามาใช่ไหม ไอ้ไม่ใช่เนี่ย ชักงง เรามาจากทางไหน อ๋อเราเรามาจากทางโน้นนี่หว่า อันนี้มันมีให้เก็บอะไรวะ
ロック、
อะไรอ่ะเหยียบสวิตช์
囲まれたみたい。気をつけて。
นี่อะไรวะเนี่ย หนอน อุ้ยหนอนเต็มเลย โอ้ยฉกฉกฉก
大丈夫？ロック？
ตันหมดละ ไม่มีอะไรละ มันก็เป็นแนวมันบอกว่าเป็นแนว free running อาร์ พี จี free running อาร์ พี จี นะ อันนี้ตัน ต้องย้อนทางนี้เนี่ย ไอ้ลงไปข้างล่างก็ตันละ เหลือเลี้ยวไปทางนี้ อ่าโอ้ยเออเจอไอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตั้งป้อมยิงก่อน อืม อืม อ้าวตันละหมดละ ไม่มีทางเลยก็ต้องเข้าไอ้ห้องนั้นแหละ อ่ะไปต่อ ห้องหรอวะ ไม่มีอะไร กำแพงตันหมด ให้ปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะ
段差があるよ。飛びついたら登れないかな。
กด X jump รู้แล้ว โอเคเนาะก็สิบกว่านาทีเนี่ยลองให้
あ、ちょっと
แผ่นเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ
行ったみたいね。
นะ
ディーバードみたいだけど
เจอใคร
気づかれなかった？
ก็ภาคหนึ่งนี่ ผมมีบทสรุปป่ะไม่มีมั้งมีแต่ภาคสอง นะที่มันเป็นไกด์แนวทางบอกว่าต้องไปยังไงแบบ เวลาเวลาไปอยู่ในเมืองที่กว้างๆกว่านี้นะแต่อย่างฉากขาเขาวงกตอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่เห็นไหมเท่าที่ผมเดินเดินดูมันก็ ถ้าไปตรงนั้นมันก็ตัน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 มันเหมือนกับทางไปอยู่มีอยู่ทางเดียว นะ รู้สึกจะมีอยู่ภาคสองนะถ้าจะเอา นะครับโอ้ยอ่ะนะโอเคก็วันนี้ส่งแผ่นเดียวนะครับโอเคนะก็ลองให้เรียบร้อยนะครับใช้ได้แน่นอนแผ่นไม่มีปัญหานะครับโอเคนะครับขอบคุณครับผมนะสวัสดีครับวันนี้เออเดี๋ยวให้ดูแผ่นนิดนึงนะก็ไม่มีอะไรก็เป็นแผ่น เอช พี ทำใหม่นะก็คือส่งให้ให้ลูกค้าแผ่นนี้แหละ นะครับ นะ แผ่นเดียวนะครับ โอเค ก็ถ้าลูกค้าใช้ใช้โค้ดส่งฟรีได้ผมก็อยากให้ใช้อะนะเพราะว่าอย่างที่บอกพอเราร่วมเข้าร่วมแล้วเสียค่าธรรมเนียมมันก็จะเสียค่าธรรมเนียมทุกออเดอร์เลยไม่ว่าลูกค้าจะใช้หรือไม่ใช้ นะครับ ใช้โค้ดส่งฟรีหรือไม่ใช้มันมันเสียทุกออเดอร์อยู่แล้วแต่ในเมื่อมันเสียแล้วทางผมอุตส่าห์รวมรวมไปในรายการสินค้าที่ว่าเหมือนกับไปหักกับทางลูกค้านะครับที่ผมคำนวณไอ้เครื่องคิดเลขให้ดูนะว่ามันหกสิบสี่บาทอะ คือมันรวมค่า พอหักค่าธรรมเนียมไปเก้าบาทเนี่ยก็เหมือนกับว่าง่ายๆคือ สินค้าผมห้าสิบอะใช่ไหมแล้วผมบวกค่าธรรมเนียมที่จะโดนหักเก้าบาทแล้วผมก็โดนบวกบวกกล่องใบนึงที่จะโดนหักห้าบาทนะครับผมก็เลยขายเลยเป็นราคาหกสิบสี่ก็คืออย่างเนี้ยราคาหกสิบสี่คือมันรวมค่าธรรมเนียมที่จะโดนหักไปแล้วนะครับ ทีนี้ ค่าธรรมเนียมมันไปรวมเหมือนกับให้ให้ให้ไปให้ที่ลูกค้าจ่ายหกสิบสี่เพราะฉะนั้นลูกค้าอย่าไปจ่ายค่าส่งเพิ่มเลย นะครับนะ ก็มันมีใช้โค้ดส่งฟรีแบบ ไหนๆเราเราอุตส่าห์เข้าร่วมเสียค่าธรรมเนียมที่บอกเยอะ เยอะขึ้นแล้วอะนะแล้วก็เหมือนกับโยนภาระไปให้ลูกทางลูกค้านะเพราะแต่ก่อนนะคือคือทางผมอะ ค่าธรรมเนียมมันขึ้นอย่างเงี้ยเข้าร่วมส่งฟรีอะไรเนี่ยมันขึ้นค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ยตอนนั้นตอนนั้นขึ้นอยู่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มั้งมันเลยขึ้นมันขึ้นไม่ได้เยอะนะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็โดนอยู่ บาทหรือหรือสองบาทเนี่ยแหละต่อออเดอร์ นะครับตอนนั้นมันยังไม่ได้เยอะพอมันพอมัน พอพอเข้าร่วมส่งฟรีแล้วมันเสียค่าธรรมเนียมขึ้นแค่หนึ่งบาทสองบาทผมก็เลยยังไม่ได้ปรับราคาสินค้าไงนะตอนนู้น นะ ก็ไม่ได้ปรับราคาขึ้นที่บอกค่าธรรมเนียมมันขึ้นแล้วต้องมาปรับรวมค่าธรรมเนียมเข้าไปในตัวสินค้าตอนนั้นไม่ได้ปรับนะตอนนั้นขายเท่าเดิมนะฮะยังยืนยันยืนราคาขายเท่าเดิมอยู่ แต่แต่ผมอุตส่าห์เข้าร่วมส่งฟรีแต่อย่างที่บอกราคาค่าธรรมเนียมมันจะโดนหักไปเพิ่มอีกบาทสองบาทผมก็ ไม่ได้ขึ้นนะครับก็ยอมโดนหักไปนะ ก็คือเหมือนกับผมได้เงินค่าสินค้าน้อยลงตอนนั้นอุตส่าห์ยอมโดนหักแต่ลูกค้าไม่ยอมใช้โค้ดกันนะครับก็อย่างที่บอกเวลามันยอมโดนเข้าร่วมส่งฟรีแล้วมันโดนหักทุกออเดอร์เลยนะฮะแต่ทีเนี้ย มันก็คือเราร้านอุตส่าห์ยอมเสียแล้วมันเป็นผลประโยชน์ทางลูกค้าแต่ลูกค้าไม่ใช้ส่งฟรีกันเข้ามาเลยไง นะมันก็เลยแบบตอนนั้นผมก็รู้สึกเสียดายแบบเอ้ยอุตส่าห์ยอมโดนหักมากขึ้นกำไรผมหายไปอีกบาทสองบาทลูกค้าไม่ใช้โค้ดเลย นะแล้วยิ่งตอนนี้ก็เลยแบบจะทำวิธีนั้นไม่ได้แล้วไงนะยอมเข้าร่วมส่งฟรีแล้วแบบ ค่าธรรมเนียมมันก็หักเพิ่มขึ้นแล้วจะแบบจะมาให้ มันหักเข้าเนื้อทางผมอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วไงผมก็เลยต้องเออต้องคิดหาจุดที่มันหักแล้วยัง ได้ค่าต้นทุนแผ่นอะไรอยู่ก็คือห้าสิบบาทอยู่นะก็เลยต้องบวกไปทีนี้บวกแล้วมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับลูกค้าก็อย่างที่บอกมันมัน มันต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอ่ะแต่อย่าจ่ายแต่จ่ายเพิ่มขึ้นก็เหมือนกับ ลูกค้าจ่ายหกสิบสี่บาทแล้วใช้โค้ดส่งฟรีก็คือเหมือนกับ ลูกค้าจ่ายค่าของให้ผมห้าสิบใช่ไหม แล้วอีกสิบสี่บาทอ่ะมันเป็นค่าส่ง แค่นั้นมันก็พออยู่นะคือไม่ต้องไปจ่ายค่าส่งที่มันจะเพิ่มอีกสามสิบแปดต่างจังหวัดไอ้ยี่สิบเก้ากรุงเทพเนี่ย ใช้โค้ดส่งฟรีให้มันให้มันเหลือศูนย์ไปนะครับมันก็เลยเหมือนกับ จ่ายแค่สิบสี่บาท นะแล้วมันจบลูกค้าใช้ใช้ได้ทุกใช้ได้แน่นอนใช้ได้ทุกคนด้วยอย่างที่บอกส่งฟรีมันไม่อั้น ด้วย เขา มันจะใช้ได้หมดเลย นะครับ มันจะมีบอกไหมว่าสูงเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย การใช้โค้ดห้าครั้งนะครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยสูงสุดสามล้านต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งโค้ด นะครับเนี่ยถึงบอกมันใช้ฉ่ำๆเลยไม่ไม่มีหมดเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียดายจะได้ว่าจะไม่มีโค้ดใช้เลยเนี่ยผมถึงบอกเสียดายที่เวลาลูกค้าไม่ใช้โค้ดเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้มันมีลิงก์ที่บอกมันมีลิงก์ลิงก์มาให้กดถึงหน้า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 สินค้าเลยแต่ก่อนมันไม่มีนะ อ่าเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้มันมีโค้ดขึ้นเลยให้กด เนี่ยพอไปดูพอไปดูหน้าสินค้าเนี่ย เห็นไหม พอไปดูที่หน้าสินค้า เนี่ยมันมีโค้ดส่งฟรีให้กดอยู่หน้าหน้าสินค้าที่ลูกค้าจะเลือกเข้าตะกร้าเลยเนี่ยมันขึ้นมาที่ที่ผมกดเก็บอ่ะมันขึ้นมาอยู่ขนาดเนี้ยลูกค้ายังไม่กดเก็บแล้วใช้ผมก็เสียดาย มันอุตส่าห์ขึ้นขนาดนี้ให้ เออผมก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันปรับฟีฟีเจอร์ใหม่ว่าเออมันมีแสดงไอ้โค้ดส่งฟรีอยู่หน้าหน้าใต้ในหน้าสินค้าแต่มันจะเป็นเฉพาะในมือถือนะในมือถือจะเห็นอย่างนี้แต่ในคอมผมอะเวลาไปเลือกซื้อของไปดูหน้าของ จากร้านอื่นมันจะไม่เห็นอย่างนี้มันจะไม่เห็นโค้ดใต้ใต้สินค้ามันจะไม่เห็นถ้าจะดูดูดูจากในคอมแต่มือมือถือผมก็เพิ่งเห็น ได้แต่เวลามือถือผมก็ ไม่รู้ดิ เห็นหรือเปล่าอ่ะสมมติสินค้าอ่ะเนี่ยลำโพง อ่ะลำโพง มันเห็นไหม เนี่ยเออเนี่ยมันไม่เห็น เออมันก็แปลกดิมันไม่เห็น แต่ทำไมพอหน้าร้านผมนี่อ๋อหรือว่าร้านร้านนี้ไม่ได้เข้าร่วมอ๋อร้านนี้ไม่ได้เข้าร่วมมันไม่มีป้ายเขียวตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวหาร้านที่มันมีเออมันไม่มีป้ายเขียวนี่มันป้ายเหลืองกันหมดเลย ต้องหาร้านที่มันมีป้ายเขียวโอ้ยลำโพงไม่อ่านี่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 มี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 อ่ะเนี่ยลองดูนะ อ่ะเนี่ยไง พอร้านมีป้ายเขียวเข้าร่วมส่งฟรีเนี่ยเนี่ยมันมีโค้ดที่ส่งฟรีให้เก็บเออมีมี เออมันเพิ่งอัปเดตมา วันก่อนลองลองกด สินค้าจากร้านอื่นจะไม่มีเนี่ยมันใส่มาละ นะถ้าร้านไหนเนี่ยมีเข้าร่วมส่งฟรีป้ายเขียวเนี่ยข้างล่างสินค้าก็จะมีให้กดเก็บ นะก็ถึงบอกเก็บมันเก็บเห็นเห็นเห็นอยู่อ่ะลูกค้ากดไอ้ไอ้ไอ้ล็อกแมนตัวนี้ข้างใต้ล็อกแมนก็อย่างที่ผมกดไปให้ดูอ่ะมันก็เห็นอยู่นะ มันก็เห็นอยู่ว่ามันมีโค้ด นะเนี่ยกดไอ้หน้าล็อกแมนเนี่ยไอ้ไข่ล็อกแมนร้านผมเนี่ยข้างล่างมันก็มีโค้ดให้เก็บก็แค่ลูกค้ากดเก็บแล้วก็กดเพิ่มล็อกแมนเข้าตะกร้านะมันจะมีคำสั่งแต่อันนี้มันเป็นร้านตัวเองมันจะไม่มีคำสั่ง นะ ไม่มีคำสั่งซื้อเข้าตะกร้า ต้องต้องไปลองในร้านอื่นตะกี้ เอาร้านที่มันพอดีพอดีแหละก็ลองร้านลำโพงแหละเพราะว่าลำโพงมันจะเกินสี่สิบเก้าซะส่วนใหญ่อยู่แล้ว อ่าเนี่ย เนี่ยมันสามเก้าเก้ามันเลยอยู่แล้วเนี่ยก็กดส่งฟรีเนี่ยแล้วก็กดเข้ารถเข็นเนี่ย แค่นี้เองนะหรือหรือไม่ก็ไปหน้าชำระเงินก็ได้ เนี่ย นะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยโค้ดส่งฟรีมันก็ใส่ใส่ให้อัตโนมัติอีกด้วยเออถ้ากดเก็บขอให้แค่กดเก็บเนี่ยเห็นไหมโค้ด Shopee มันใช้ให้เองอัตโนมัติเลยพอไปหน้าซื้อพอเราเก็บโค้ดแล้วเนี่ยเห็นไหมโค้ดส่งฟรีเนี่ยไม่เสียค่าส่งละ เนี่ยง่ายที่เป็น <laughs> มันทำฟีเจอร์มาขนาดเนี้ยลูกค้ายังมีลูกค้าหลงแบบไม่ใช้ส่งฟรีมาได้ไงผมก็ยังงงเนี่ย นะอ่ะยังไงลองดูนะครับเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ในการวิธีสั่งซื้อนะครับเห็นไหมมันมันขึ้นมาขนาดเนี้ยป้อนเหมือนกับป้อนให้สักขนาดเนี้ย ลูกค้ายังไม่ใช้โค้ดเข้ามาผมก็งง <laughs> นะอย่างที่บอกแค่กดเก็บโค้ด แล้วก็กด ไปซื้อสินค้าเนี่ย มันก็ขึ้นแล้วอ่ะมันก็ขึ้นโค้ดมาให้ใช้อ่ะตัวน้อยแต่ไอ้ตัวไอ้ตัวนี้มันมันไม่ถึงไง ไอ้ตัวนี้มันขนมแมวเนี่ยขนมแมว มันยี่สิบสองบาทมันจะไม่ถึงสี่สิบเก้ามันต้องหาสินค้าที่สี่สิบเก้ามันจะมันจะใช้โค้ดให้อัตโนมัติเนาะ ก็อย่างตะเกียอะไรอ่ะอย่างไงตัวตัวนี้อ่ะ เนี่ยปุ่มสวิตช์กดเนี่ยมีส่งฟรีเนี่ย เนี่ยอันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับเนี่ยแค่กดซื้อเนี่ยสิ่งที่บอกเรากดเก็บโค้ดใช่ไหมตรงนี้ก็กดเก็บเก็บแล้วอ่ะแล้วก็กดซื้อ นะกดซื้อเลือกสีอ่ะต้องเลือกต้องเลือกตัวเลือกสี อ่ะเนี่ยก็ที่บอกมันพอมันก็ใช้โค้ดให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมเนี่ยมันก็ไม่เสียค่าส่งแล้วก็คือจ่ายได้ค่าสินค้าของเขาก็คือลูกค้าก็จ่ายร้านผมก็จ่ายแค่หกสิบสี่บาทเลย นะไอ้ค่าส่งก็ตัดเป็นศูนย์เลยเพราะว่ามันลดได้ถึงสามสิบแปดบาทลูกค้าต่างจังหวัดก็ลดได้สามสิบแปดบาท นะถึงบอกมัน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 ป้อนให้ขนาดนี้แต่แต่อันนี้มันผมไม่แน่ใจว่าฟีเจอร์มันเพิ่งมาวันไหนนะเนี่ยจะจะมาลองให้ดูเนี่ยเพิ่งเห็น นะไม่รู้ว่ามันมาตอนไหน แต่ถ้าถามวันอัปเดตแอป Shopee มันก็จะประมาณ น่าจะสองวันประมาณเนี้ยสองวันสามวันละ นะที่มันอัปอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของของแอป Shopee อ่ะ มันอาจจะอัปเดตแล้วมันเพิ่มเพิ่มตัวนี้มานะเพิ่มที่บอกปุ๊บไอไอ เก็บโค้ดส่งฟรีใต้ใต้สินค้าอะไรเนี่ยที่บอก เนี่ย น่าจะอัพอัพประมาณสองสามวันละแต่ผมเพิ่งมาเห็นผมเพิ่งมาเห็นนะ เพราะก็ยังในที่บอกสองสามวันระหว่างนี้ก็ลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีมาก็ยังมีนะแต่ที่บอกพอมันอัพฟีเจอร์นี้มันมามันมันน่าจะลูกค้าน่าจะใช้โค้ดเยอะกันเยอะขึ้นนะ นะ ที่บอกสองสามวันเนี่ยอย่างที่เมื่อวานเนี้ยลูกค้าสั่งสิบเอ็ดแผ่นลูกค้าก็ไม่ใช้โค้ดเลยลูกค้าจ่ายค่าส่ง นะผมก็เสียดายอยู่ซื้อเจ็ดร้อยกว่าบาท ไม่ได้ใช้ส่วนลดอะไรเลยสักบาทนะ เออเออแต่ลูกค้ารายนี้ใช้ได้ ซื้อของหนึ่งชิ้นซองใส่การ์ดสิบสามบาท เนี่ยลูกค้าจ่ายค่าสินค้าสิบบาทด้วยซ้ำ นะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยสิบสามบาทแต่ลูกค้าใช้คอยลด สามบาทลูกค้าจ่ายสิบบาทแล้วก็ลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีด้วยมั้งใช้คอยใช้โค้ดส่งฟรีด้วยแล้วก็ใช้คอยอีกสามบาท ลูกค้าจ่ายสิบบาท ส่งฟรีศูนย์บาทลูกค้ากดทันได้ไงผมก็ยังงงนะเพราะปกติส่งฟรีศูนย์บาทเนี่ย อันนี้เดี๋ยวดูเวลาแป๊บนึง อ่ะ กล้องไม่ซูมอันเนี้ย คือสั่งตอนมาวันที่ยี่สิบห้าอันล่างสุดคือเวลาที่ผมส่งของนะคือส่งยี่สิบหกเนี่ย แต่ลูกค้าซื้อของกับชำระเงินเนี่ยช่วงประมาณวันที่ยี่สิบห้าสิงหา ประมาณสิบอ่าหกโมงเย็นครึ่งหกโมงครึ่งของของตอนเย็น ซึ่งหกโมงครึ่งมันไม่มีโค้ดส่งฟรีนะ เพราะอย่างที่ผมบอกไอ้หน้าแรกของแอปเนี่ยโค้ดส่งฟรีที่มันเป็นขั้น ไอตัวไอตัวสิบบาทอย่างเงี้ย ซื้อของผมร้านผมสิบสามบาทใช่ไหมมันจะไปใช้ตัวสี่เก้ามันก็ไม่ได้เนี่ยมันต้องใช้ตัวศูนย์บาท นะ แล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็หมดเนี่ย ลูกค้าใช้จากไหนผมยังงงเลย แต่ลูกค้าก็ยังใช้มานะเอออันเนี้ย นะปกติปกติเนี่ยไอตัวส่งฟรีศูนย์บาทเนี่ยหมดประจำเลยพอเที่ยงคืนปุ๊บ ได้ห้านาทีก็หมดละนะครับพอเติมเที่ยงเที่ยงเขาเติมโค้ดอีกรอบนึงเที่ยงห้านาทีก็หมดละ แล้วลูกค้าสั่งมาซื้อซื้อมาตอนหกโมงเย็นแล้วมีใช้โค้ดส่งฟรีศูนย์บาทมาได้ผมก็โอ้โหเหลือเชื่อนะ อ่ะโอเคบ่นบ่นมากยี่สิบห้านาทีละโอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับนะยังไง ใช้โค้ดกันมานะครับก็ผมก็เนี่ยพยายามเสนอแนวทางช่วยเหลือลูกค้านะว่าเออซื้อของกับร้านผมให้มันคุ้มหน่อยไม่อุตส่าห์เรา ก็เข้าใจอะว่ามันขายแพงนะครับหกสิบสี่บาทมันแพงกว่าร้านอื่นเราบวกค่าส่งบวกค่าอะไรค่าเอ้ยไม่ใช่บวกค่าส่งบวกค่าธรรมเนียม เข้าไปใน เข้าไปในราคาสินค้าแล้วก็ที่บอกส่งเราหนึ่งแผ่นแล้วก็ใส่กล่องไอ้พัสดุให้เพื่อความปลอดภัยอะนะครับถึงมือลูกค้าแผ่นไม่แตกหักแน่นอนนะก็ยอมแบบตรงนั้นแต่เราก็บวกเข้าไปนะเข้าใจว่ามันแพงกว่าร้านอื่นนะแต่ก็คุณภาพก็อย่างที่บอกผมก็ลองให้ทุกแผ่นนะทุกแผ่นติดหมดเล่นได้หมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของปก ปกเนี่ยผมผมพิมพ์ไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอนร้านอื่นไม่มีใครมาใช้กระดาษอย่างนี้หมึกอย่างเงี้ยพิมพ์นะครับ นะ เพราะว่า ถ้าเป็นเป็นแบบนี้ต้นทุนมันจะแพงนะร้านอื่นบางทีใช้กระดาษ ไอ กระดาษธรรมดาเลย เอ สี่ บางๆด้วยพิมพ์นะครับสีมันก็จะไม่แบบอย่างนี้สวยงามเท่านี้นะครับแล้วบางร้านเครื่องพิมพ์มันมันพิมพ์มานานแล้วนะครับสีสีมันไม่ออกครบเส้น ของของหัวพิมพ์อะนะครับพิมพ์มามันก็จะบางทีจะเป็นลายๆอีกนะครับเป็นภาพมันจะเป็นลายๆนะนี่ภาพผมคมชัดสวยงามนะครับผมก็ลงทุนในด้านของพวกเครื่องปรินเตอร์นะครับมันก็เลยมีราคาแพงกว่านิดนึงนะ นะครับแล้วก็ ลูกค้าร้านร้านบางรายนะถ้าถ้าลูกค้าเคยซื้อนะ ให้แต่ปกอย่างนี้ด้วยให้แต่ปกหน้าอย่างเดียวด้วยนะครับคือปกหน้าใส่กับแผ่นอย่างเงี้ย ปกหน้า เนี่ย ใส่กับแผ่นแผ่นหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยแค่เนี้ย แล้วเขาก็ส่งให้ลูกค้าเลย นะครับบางร้านไม่มีปกหลัง นะ หรือบางร้านก็มีปกหลังแต่เป็นปกหลังไม่เต็มนะครับปกหลังเขาก็คือแค่แค่นี้เหมือนกัน นะมันมันพับมา คือปกหลังมันก็จะแค่นี้ นึกออกไหมเท่าปกหน้าแต่นี่คือปกหลังของผมเต็มปกสามารถเอามาใส่ใน ในกล่องไอ้ไอ้ซีดีได้ ได้เลยนะครับ เนี่ยใส่กล่องซีดีได้เลย อ่ะ มันจะพอดีเพราะผมผมจะทำปกขนาดนี้ นะครับเนี่ยให้ปกเต็ม นะครับพิมพ์พื้นที่เต็มมันก็จะเปลืองหมึกมากกว่าไอ้ที่บอกหมึกแค่นั้นนะ นะครับแล้วก็พยายามใช้แผ่นที่มันมีคุณภาพนะฮะเอ่อ ที่ว่ามันไลฟ์แล้วมีคุณภาพหน่อยนะครับราคามันก็ต้นทุนมันก็จะแพงนะฮะ เนาะแต่อย่างที่บอกถ้าลูกค้าเข้าใจนะลูกค้าก็จะ ดูแล้วมันก็เหมาะสมกับราคาแหละนะไม่ได้ว่าอะไรโอเคนะไม่พูดมากแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นให้ลูกค้าตัดสินแล้วกันนะครับก็ให้ดูตามสภาพหน่อยว่าเออเรางานของเรามันจะเป็นอย่างนี้นะครับโอเคเนาะก็ไว้ไว้ว่ากันนะครับโอเคขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ